อี พี นี้ครับรู้ไว้ไม่โง่แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะซื้อรถยนต์มือสองหลายๆคนเนี่ยถามผมตั้งแต่ผมทำเริ่มทำ YouTube แรกๆต้องบอกแบบนี้ว่าการให้ความรู้พวกนี้มันมีมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเออแบบทำแบบนี้ไปอาจจะทำให้คนอื่นขายรถยากขึ้นเกิดการที่คนดูรถเก่งมากขึ้นนู่นนี่นั่นผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะครับทำให้คนซื้อโดยความสบายใจงั้นเราเริ่มทำคลิปนี้เลยละกันเพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องและอยากให้ทำคลิปการซื้อรถสไตล์ สามร้อย Garage แล้วกันนะครับหรือบรรทัดฐานในการที่คุณจะเลือกซื้อรถยนต์มือสองแล้วกันผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าอย่างรถเนี่ยทุกคนอยากได้รถดีรถสวยครับและราคาสมเหตุสมผล ต้องบอกแบบนี้ว่ารถสวยราคามันก็จะสูงขึ้นไปรถไม่สวยราคามันก็จะต่ำลงไปตามความพอใจและการรับได้ครับอย่างรถที่มีอายุเยอะมีปริมาณการใช้งานเยอะความผิดพลาดความอุบัติเหตุมันจะเยอะกว่าต้องยอมรับความจริงค่าความเสี่ยงมันสูงกว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับวิธีการซื้อรถยนต์มือสองที่สไตล์ผมละกันเอาแบบไม่อิงใครอิงผมเองละกันวิธีการดูรถของผมเนี่ยง่ายๆครับเวลาที่เราดูรถเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยมันใช้ประสบการณ์ด้วยในการที่เราดูรถครับสิ่งแรกที่เราเวลาจะซื้อรถนะครับเราเดินแค่มาดูที่รถเนี่ยแล้วเรามองไปที่รถเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ารถคันนี้มีเสน่ห์โคตรๆเลยหนึ่งคือเส้นสายของตัวรถครับถ้ารถที่สวยเดิมพวกเส้นมุมต่างๆเนี่ยจะตรงกันหมดเป๊ะจะไม่มีการขดหรือไม่มีการแบบเหลื่อมกันนะฮะอันนี้มันจะให้เห็นว่าเคยมีการทำมาแล้วหรือถ้าทำมาแล้วแล้วมันตรงเป๊ะแบบนี้แสดงว่าเขางานละเอียดนะครับมันบ่งบอกว่าการที่เขาไปเก็บงานหรือการที่เขาไปทำงานเนี่ยทำให้รถเนี่ยสวยขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับพวกช่องไฟต่างๆรอบคันต้องตรงกันหมดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับรวมไปถึงรายละเอียด detail เนี่ยเราเดินรอบๆเนี่ยเราเห็นพวกคิ้วยางเฮ้ยมันสวยนะงานมันดีสีไม่มีแลบแสดงว่าไม่เคยมีเก็บสีตามคิ้วยางต่างๆนอกจากรถคันนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนคิ้วยงคิ้วยางแล้วอาจจะไม่ได้เห็นหรืออาจจะทำอู่ทำดีนะฮะซึ่งดูไม่ออกเลยก็มีนะครับคันนี้มีสติกเกอร์กันรอยจากป้ายแดงก็ยังอยู่ครบดูง่ายคันนี้ดูง่ายคันนี้ดูง่ายมากๆรถเกือบยี่สิบปีได้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าทำไมราคาถึงสูงกว่าที่อื่นเพราะอะไรเพราะรถพวกนี้มันเก็บบ่มสภาพมาค่อนข้างนานเราต้องคุยแบบนี้ว่าวันนี้ผมขอค้านอย่างหนึ่งครับเวลาที่คุณจะซื้อรถยนต์รถซิ่งรถเก็บไม่ได้บอกว่าวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแค่ขับพอไม่ได้วันนี้รถ body ที่มีการชนมาหรือมีการตัดครึ่งมากับทำไปให้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องบอกเลยว่ามันยากมากหรืออาจจะมีคนทำได้ก็แล้วแต่นะสำหรับผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนื้อเหล็กที่เดิมมาจากโรงงานมีการตัดแล้วมาต่อความแข็งแรงมันก็ไม่เหมือนจากเนื้อเหล็กที่มันมาจากโรงงานอยู่แล้วครับแล้วก็ความสวยงามมันก็จะสวยกว่าความที่เขาเรียกอะไรนะครับคุณค่าทางจิตใจมันก็ดีกว่าผมแนะนำว่าผมเล่นรถซิ่งหรือรถสปอร์ตเนี่ยผมดู body เป็นหลักเครื่องยนต์พังช่างแม่งซ่อมได้เปลี่ยนได้แต่ body ให้กลับมาสวยแบบนี้มันยาก First Paint ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อขอเอ่ยชื่อแล้วกันคุณอาร์ตสลุต Auto Collectible เป็นคนชอบพูดตลอดว่า First Paint ห้องเครื่องแห้งเดิมพวกนี้มันเป็นรายละเอียด detail ที่เราสามารถพูดคุยได้และมีคุณค่าทางจิตใจ แต่ถ้าเปิดมาห้องเครื่องเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีรถตัดครึ่งมาแล้วขับไปเถอะทรงมันสวยโอเคผมขอไม่นิยามตรงนั้นละกันถ้าคุณจะซื้อเพื่อให้มีขับซื้อได้แต่ถ้าเพื่อซื้อเพื่อสะสมมูลค่าของตัวรถจะเติบโตมากขึ้นและคนที่เล่นรถแล้วซื้อได้ง่ายมากกว่าถ้ารถคุณสวยครับอย่างไอแปดคันนี้ครับต้องบอกแบบนี้อ่ะดูง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวนี้มันวิธีการดูง่ายสมัยก่อนเราดูเม็ดอาร์คดูเม็ดสีต่างๆดูความใสของตัวรถนะฮะดูง่ายสำหรับคนที่มีประสบการณ์แต่ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวนี้ไม่มีเครื่องมืออย่างเงี้ยนะครับอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันฮะเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าไมครอนมันพูดถึงความบางครับอ่ะเราดูต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไมครอนเนี่ยมันวิธีการดูง่ายมากเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องทุ่นแรงมากๆแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไมครอนหนึ่งร้อยสองไมครอนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไมครอนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้หนึ่งร้อยสามสิบซึ่งมันบ่งบอกว่ารถมันเดิมหมดอันนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงในการช่วยครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบครับว่าเฮ้ยพี่ถ้าเราไปเจอรถที่สี่ห้าร้อยไมครอนมันโอเคป่ะถ้าเอาเครื่องนี้จิ้มอ่ะเนี่ยรถแรปมาสามร้อยสามสิบไมครอนสี่ร้อยกว่าไมครอนต้องบอกแบบนี้ครับว่าต่อให้มันสี่ห้าร้อยไมครอนมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่ารถคันนี้ชนหนักแต่อาจจะมีการเคลียร์สภาพสีให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับความหนาก็เหมือนการติดสติกเกอร์ทั่วไปมันไม่ได้บ่งบอกว่ารถไม่ดีนะครับอ่ะจุดต่อไปวิธีการดูครับดูตัวรถนะครับนี่เราให้ดูเม็ดอาร์คต่างๆของตัวรถเนี่ยมีความเดิมเห็นไหมคมกริบจุดสังเกตง่ายสติกเกอร์พวกนี้ก็ได้ถ้ามีการทำสีที่เขาไม่ได้ให้รายละเอียด detail ที่เยอะมากแบบคนที่เล่นรัดลึกๆเนี่ยเขาจะซื้อสติกเกอร์นี่มาแปะใหม่แต่อันนี้เดิมไม่มีรอยสติกเกอร์แลบนะครับอ่ะเราเปิดตัวนี้มาประตูครับพวกกรประตูต่างๆไม่เคยมีการรอยแกะนะฮะเดิมซอกในเดิมอ่ะหลายๆคนเวลามาดูรถเขาชอบทำแบบนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไมครอนอันนี้ด้านใน ไม่เคยมีทำสีถึงด้านข้างในครับมันมีเครื่องแล้วมันตรวจสอบง่ายเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่ได้ยากแล้วนะฮะแล้วรถก็วิธีการดูต่อไปก็คือเปิดฝากระโปรงจุดสังเกตง่ายๆเอาไว้ง่ายๆเลยง่ายที่สุดเลยนี่มา อันนี้คือหลักของพ่อค้าเวลาที่ดูรถสมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้นะเราเคยฟังพ่อค้าสมัยก่อนเขาชอบพูดว่าเชื่อไหมสมัยก่อนอ่ะไม่มีใครมาดูหรอกรถแบบนี้ว่าแกะไม่แกะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแค่รถไม่ชนก็พอแล้วนะฮะอ่ะฝาโปรงเนี่ยอันนี้เดิมไม่มีรอยขันของน็อตเลยถ้ามีรอยขันจะมีรอยถลอกแต่มันก็มีวิธีการพ่นเก็บหัวน็อตนะแก้มข้างไม่เคยมีการแกะเลยอันนี้เดิมหมดคันนี้เดิมหมดเหมือนกันถ้ามีรอยไขก็จะมีไขเหมือนกันหมดครับซอกในพวกนี้จะนิ่มกาวยางจะนิ่มเอานิ้วจิกได้เลยถ้าเป็นรอยสีโป๊มันก็จะแข็งแต่เดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการเยอะมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เวลาที่คุณดูรถเนี่ยน็อตไม่มีการแกะแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการทำสีแก้มไม่มีการแกะแสดงว่ามีการทำสีเพราะสันนิษฐานว่าการแกะแก้มเพื่อทำสีเนี่ยแสดงว่าต้องเคยมีการชนหรือการเปลี่ยนแก้มมานะครับหรือฝาโปรงแกะแกะเพราะอะไรแกะเพราะว่ามีการทำสีหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงมาดูสติกเกอร์ต่างๆอย่างเงี้ยเดิมหมดจากโรงงานนะฮะเดิมหมดหลายๆคนสงสัยเหมือนกันว่ามีแต้มสีที่หัวน็อตบางอันแต้มจากโรงงานจะเป็นเม็ดสีของเขาก็โอเคแต่บางคันแต้มจากการที่เขาจำอะไรไม่ได้เขาก็แต้มหัวน็อตก็ต้องดูตามลักษณะครับแต่อย่างเงี้ยเนี่ยเดิมอย่างนี้เดิมจากโรงงานคันนี้ดูง่ายผมบอกเลยคันนี้ดูโคตรง่ายเพราะว่ารถมันเดิมมากมันง่ายมากแต่มันจะมีคันที่หลอกตาพ่อค้าหลายคันสวยๆมันก็มีอู่เทพๆเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการในการทำเทคโนโลยีต่างๆมันสวยมากขึ้นนะฮะด้านหลังเปิดฝาท้ายมาก็จะมีตัวน็อตไขต่างๆก็สามารถรื้อดูได้ว่ามีการไขหัวน็อตไหมด้านข้างมีการแต่งตัว รอยเม็ดอาร์คไหมนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของภายในแล้วกันเวลาที่คุณเปิดประตูมาแล้วเขาชอบแกะคิ้วยางหลายๆคนเขาชอบถามแกะทำไมวะนะฮะเนี่ยจะแกะทำไมแกะดูอะไรนี่ไงครับจุดตายของรถเม็ดอาร์คมันจะมีจุดตำหนิเวลาที่คุณทำเม็ดอาร์คเนี้ยมันจะเห็นรอยความไม่สม่ำเสมอของเม็ดอาร์คมันสามารถดูได้นะครับอันนี้ต้องใช้ความชำนาญเลยนะครับอ่ารวมไปถึงภายในเราดูความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับว่าอย่างพวกพวงมาลัยมีการแกะมีรอยแตกของแอร์แบ็กไหมพวงมาลัยมีการอย่างนี้ง่ายๆเวลาที่ดูคอพวงมาลัยมีการงัดมีการอะไรไหมมันจะมีรอยพวกไขควงต่างๆนะครับวิธีการดูแล้วกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูรถเบื้องต้นประมาณนี้มีความสวยของตัวเริ่มเริ่มจากเสน่ห์ของตัวรถแล้วค่อยดูลึก detail แล้วก็สามก็ดูในเรื่องของรายละเอียดการที่เราจะไปเก็บงานเพราะเราคุ้มค่าคุ้มราคาแบบไหนส่วนสุดท้ายเราก็ต้องลองขับครับลองขับครับมันมีการลองขับง่ายๆหลายแบบครับเช่นขับสักสิบนาทีลองขับวนกดเร่งอัตราตามความพอประมาณนะครับฟังช่วงล่างต่างๆนะครับนะฮะว่าเป็นยังไงวิธีการดูอย่างอื่นก็เช่นยางเสื่อมไหมขับแล้วช่วงล่างมีปัญหาไหมนะฮะกระจกมีรอยร้าวไหมต้องเก็บงานอะไรบ้างอันนี้คือจุดรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังอยากจะได้รถยนต์มือสองแล้วกันครับสิ่งสำคัญที่สุดครับรถทุกคันที่เราจะไปดูรถยนต์มือสองต้องซื้อจากคนที่ไว้ใจได้ไม่ได้บอกว่าผมดีนะที่ไหนก็ได้ที่ไว้ใจได้ที่ที่ให้ข้อมูลแบบชัดเจนอยู่ในสมาคมรถหรือไม่แล้วก็มีสถานที่หลักแหล่งที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับเวลาที่เราไปซื้อรถแล้วมันจะมีในเล่มมันจะมีคอสอลงว่าคอสออะไรแต่อยากดูว่ารถปีจริงๆปีอะไรดูง่ายๆนิดเดียวครับนี่ครับในรถของพวกรถยนต์นำเข้าเนี่ยจะดูง่ายมากดู belt ครับ โทษนะครับนี่มันจะมีตัวติ่งบอกตัวนี้ฮะนี่ครับปี belt จะมีบอกเลยว่าผลิตปี สองพันแปด เดือน เจ็ด นะครับก็ belt เนี่ยก็จะเป็นบ่งบอกว่ารถคันนี้ปีอะไรปี ศูนย์แปด ถึงไทยก็ปี ศูนย์เก้า โดยประมาณเพราะว่า delay การผลิตประมาณ สามถึงสี่ เดือนนำเข้าเข้ามากว่าจะขายก็ปี ศูนย์เก้า สองพันสิบ เป็นเรื่องของปกตินะครับกว่าจะจดทะเบียนนะครับอันนี้ก็วิธีการดูปีง่ายๆของตัวรถนะครับในเรื่องของเล่มทะเบียนสิ่งที่ต้องดูครับหนึ่งคือนะฮะจดมีอยู่สี่ประเภทจดแบบธรรมดารถออก authorized รถศูนย์ก็จะไม่มีลงหลังเล่มอย่างที่สองครับจดนำเข้าแบบสามสิบสองนั่นคือรถ grey market อย่าง Alphard Vellfire ที่ออกนอกจากศูนย์ authorized นะครับจะลงเขียนว่าจดทะเบียนแบบมาตราสามสิบสองนะครับอย่างที่สามครับรถประมูลกงสุลคือรถที่มีการประมูลกงสุลออกมาถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือรถที่เคยมีการกระทำความผิดเรื่องไม่เสียภาษีอะไรเงี้ยเอาออกมาประมูลคราวนี้มีการจ่ายภาษีตรงจดทะเบียนเขาจะลงหลังเล่มว่าจดประเภทกงสุลกลากรนะครับแบบที่สี่คือรถจดประกอบรถจดประกอบเนี่ยหลายๆคนบอกว่าน่ากลัวไหมผมต้องบอกแบบนี้ว่ารถจดประกอบเนี่ยถ้าโอนได้โอนขนส่งได้เข้าไฟแนนซ์ได้ก็มีความชัวร์อยู่แล้วครับในในในเรื่องของเอกสารผมว่าเล่นได้อย่างจิ้นรถเก่าๆรถสปอร์ตที่ไม่ได้มีมูลค่าสูงอย่างเช่นซุปเปอร์คาร์หรือรถอะไรเงี้ยผมว่ายังจับต้องได้นิสสันคิวนิสสันสามห้าศูนย์ ไอ แปด หรือ เอ็ม ไอ เอส อะไรพวกเนี้ยหรือรถที่เป็นแบบรถจดประกอบอ่ะผมว่ามันก็ เป็นรถที่จับต้องได้นะซื้อขายกันได้ในเรื่องของปกตินะครับโอนขนส่งได้ปกติขอแค่ให้รถสวยรถถูกต้องเสียภาษีจดถูกต้องโอนขนส่งได้ปกติก็สบายใจได้ในใน point หนึ่งแล้วว่าถ้ารถมันผิดกฎหมายเนี่ยโอนขนส่งอะไรลำบากอยู่แล้วไฟแนนซ์ก็ไม่รับอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้คลิปนี้ผมเล่าเรื่องแบบ in detail ในการซื้อรถแบบง่ายๆสไตล์ สามร้อย การาจครับก็ลองไป weigh กันดูครับใครที่ชอบรถยนต์มือสองก็แนะนำครับหาโชว์รูมที่ให้ข้อมูลได้สองหาโชว์รูมที่มีหลักแหล่งสามครับหาโชว์รูมที่มีมาตรฐานแล้วกันไม่ต้องบอกมาที่ สามร้อย การาจนะฮะเราก็เป็นโชว์รูมเล็กๆโชว์รูมหนึ่งครับที่ให้ข้อมูลแล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครที่มีวิธีการดูแชร์กันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเผื่อผมจะได้ทำคลิปต่อไปบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะเวลาไปซื้อเนี่ยอย่างมี trick เล็กๆน้อยๆเช่นคันไหนที่ผมชอบผมก็ไม่ไปคนเดียวนะผมจะให้คนดูรถไปเป็นเพื่อนเพื่อดึงความสนองความต้องการของตัวเองจะได้มองเห็นจุดบอดถ้าเราชอบเราไปดูคนเดียวอ่ะกูซื้ออย่างเดียวกูไม่สนใจจุดบอดอะไรกูจะมองผ่านอันนี้ก็จะเป็น in เทคนิคหลายๆเรื่องที่เราอาจจะยังไม่ได้เล่าหมดทั้งหมดนะฮะผมมองว่ามันแล้วแต่บุคคลแล้วกันแต่อยากให้เพื่อนๆมาแชร์กันในคลิปนี้แล้วกันผมต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าวิธีการซื้อผมแม่งดีที่สุดวิธีความคิดผมแม่งถูกที่สุดมันเป็นความคิดส่วนบุคคลที่ผมรู้สึกแล้วมาถ่ายทอดให้ฟังเพราะคุณมาถามผมอะผมก็เลยเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครที่กดใครที่ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วยใครที่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมองเห็นจุดต่างหลายๆกันพิมพ์คอมเมนต์กันเยอะๆผมแอบอ่านคอมเมนต์อยู่จะได้มาปรับเปลี่ยนให้พัฒนาสำหรับคนที่กำลังซื้อรถยนต์มือสองได้เรียนรู้วิธีการซื้อรถยนต์แบบถูกต้องไม่ต้องแบบว่ารู้สึกว่ารู้ไว้ไม่โง่โหรู้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าและสิ่งหนึ่งที่แนะนำครับอยากให้ศึกษาข้อมูลรถรุ่นนั้นแบบลึกซึ้งเวลาที่คุณซื้อรถไปแล้วจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าโหกูไม่น่าซื้อเลยถ้าคุณรู้ detail ของรถคันนั้นแล้วและรับได้ตั้งแต่วันแรกคุณจะมีความสุขในการใช้รถรุ่นนั้นครับอย่างเหมือนกัน ไอ แปด แดกน้ำมันผมชอบไม่เป็นไรผมรับได้แดกน้ำมันผมก็รับได้สองไม่แรงผมรับได้นะฮะสามครับเครื่องแม่งร้อนคอนโซลกลางแม่งร้อนนู่นนี่นั่นผมรับได้ทำให้ผมรู้สึกว่าการขับรถนั้นมีความสุขมากขึ้นเมื่อคุณรู้ in detail ของรถคันนั้นอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งที่อาจจะถูกใจหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาแล้วกันสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยไปก่อนครับสวัสดีครับ